สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ at Dream นะครับ Dream-Master วันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ หมดเดือน sell แล้วนะนะครับ <laughs> sell ไม่ได้แล้วนะ อ่า Bitcoin นะครับ มาดูคลิปนี้เป็นคลิป Bitcoin นะครับ ถ้าใครได้ติดตามจาก อ่า ตั้งแต่โน่น ตั้งแต่คลิป สี่ over หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิป Time Wave หนึ่ง แล้วก็คลิปพักตัวนะครับ ก็เลี้ยวสามครั้งเนี่ย ยังไม่ผิดนะ ยังถูก แสดงว่าที่เรียนเว็บนะครับ อยู่ที่ว่าใครเป็นคนใช้นะครับ โอเค อ่ะ หนึ่งสองนะ ตรงนี้ Time Frame เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นสี่ชั่วโมง มองเป็นการทำหนึ่งสองนะครับ Bitcoin ทำหนึ่งสองและมองจบไปแล้วนะ จบไป เอ้ย จบหรือยัง <laughs> จบไปแล้ว จบไปแล้ว Bitcoin ลงจบแล้ว ลงหกสิบนะ ขาแรก ขาสอง เจ็ดสิบแปดจุดหก หกหนึ่ง ไม่น่าจะมีอีกชุดหนึ่ง ลงถึง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อ่า ก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้ว มาช้าแต่มาชัวร์นะ อ่า worst case scenario นะครับ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ไม่น่าจะเกินตรงนั้นนะ ไม่น่าจะหลุดตรงนั้น ก็มอง ไม่มอง ไม่มองย่อแล้วนะ ไม่มองย่อ มองไปเลย อ่า Bitcoin ทำหนึ่งสอง ยังไม่ขึ้นแกลน มีจะ เดี๋ยวจะมีดอยอีกหนึ่งลูก ก็ถึงเป้าอาจจะ Bitcoin ถ้าไปถึงเป้านะครับ อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ให้แล้วนะ อาจจะมาทำคลิปเอาท์คอย เพราะว่า Bitcoin จะเอาไว้สอน คลิป Bitcoin เอาไว้สอนอย่างเดียว เดี๋ยวนักเรียนจะโวยวายว่า วี ไอ พี กับไม่ วี ไอ พี มัน ไม่มีข้อแตกต่าง วี ไอ พี ก็ได้ Bitcoin ไม่ วี ไอ พี ก็ได้ Bitcoin เดี๋ยวเขาโวยวายอ่ะจุดปะทะแรก เจ็ดหมื่นสี่พัน เป้าหมายนะครับ แปดหมื่นสองพัน นะ เป้าหมาย แปดหมื่นสองพัน นะครับ แต่ว่าจุดปะทะแรกที่เราจะต้องเจอคือ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เป้าเวฟสามของคลื่นชุดที่ห้านะครับ อืม อืม เป้า เจ็ดหมื่นสี่พัน สาม สี่ ห้า แล้วก็จะขึ้นไปบริเวณ แปดหมื่นสองพัน นะครับ คลิปนี้ก็ให้ไว้ก่อน ก่อนจะเดี๋ยวจบไซเคิลเนี่ยจะไม่ได้วิเคราะห์ให้ จะเอาไว้สอนห้องห้องเรียน หนึ่ง สอง สาม ย่อ แปดหมื่นสองพัน นั่นแหละ แปดหมื่นสองพัน ถึงค่อยว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วแหละ ปรับ A B R C หนึ่ง สอง สาม สี่ เวฟสี่นะ ตรงที่ดีดขึ้นมาสูงๆ แล้วก็ห้านะครับ จบ ถ้าย่อก็ย่อนิดเดียว ย่อไม่เยอะ แล้วก็ขึ้นเลย แปดหมื่นสองพัน ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ ใช้วิจารณญาณให้ดีนะ ไม่สามารถบอกให้ใครซื้อใครขายได้ <coughs> อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะ สวัสดีครับ